น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel มื้อนี้จะพามาทำของหวานเด้อจ้า เป็นแกงบวดมันเทศจ้า นี่ค่ะ มันเทศสีสวยๆจ้าพี่น้อง มันเทศแครอทเนาะค่ะเนาะ สีนี้เนาะ ใส่กะทิกับใบเตยเลยค่ะ ใบเตยนะคะ แม่โจ้ใส่กะทิไปก่อน ใบเตยจากธรรมชาติค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ชอบมันเราก็เติมน้ำสะอาดไปได้นะคะพี่น้อง เติมน้ำสะอาดไปเลยนะคะนิดหน่อย แม่โจ้จะเติมน้ำตาลนะคะ ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่หวานนะจ๊ะพี่น้อง เราลองใส่ดูก่อนเนาะ คนนิดหน่อยนะคะ ให้น้ำตาลละลาย พี่น้องหม้อเฮาเดือดแล้วเนาะค่ะเฮาจะมาใส่มันเทศกันเลยจ้า มันเทศที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะแม่โจ้ก็ เอามาต้มเพื่อจะเอายางมันเทศเขาออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เราก็จะ ได้ของหวานนะคะแซ่บๆพี่น้องหอมใบเตยจ้า ใบเตยจากธรรมชาติ เราก็รอเขาเข้าเครื่องกับกะทิน้ำตาลก่อนเนาะค่ะเนาะก็จะสุกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่โจ้ขออนุญาตปิดฝานะคะปิดฝาก่อนนะคะ ค่ะพี่น้อง ของหวานเฮาก็สุกจ้าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ของหวานนะคะแกงบวดมันเทศแครอทนะคะแซ่บๆค่ะ ทำกินเองจ้าในครอบครัวเด้อพี่น้อง มันเทศแครอทเพราะว่ามันสีคือแครอทเนาะจ้ะ อร่อยมากมาตักเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้ะเด้อ ใบเตยก็หอมๆจ้ะพี่น้อง ใบเตยจากธรรมชาติค่ะบ่ได้ซื้อ ไปซื้อต้านกะทินี่แหล้วเนาะค่ะกะทิน้ำตาลมันเทศนี่ล่ะ มันเทศก็20 บาทจ้ะพี่น้อง ไปตลาดใหญ่ก็เลย เจอเนาะค่ะก็เลยซื้อมา จะแซ่บบ่จ้ะพี่น้องอาจจะบ่สวยหรูเด้อค่ะแต่ว่า รสชาติแซ่บมากเลยค่ะอร่อย รสชาติถือว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวแม่โจ้ขอตั้งน้ำก่อน ค่ะใบเตยหอมๆจ้ะพี่น้อง รสชาติผ่านนะคะ เด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน ของหวานนะคะ แกงบวดมันเทศแครอทแซ่บๆ เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง หอมใบเตยนะคะ หอมกะทิเนาะค่ะเนาะ ทำกินง่ายๆ เด้อจ้าพี่น้อง เฮามีมันเทศ ใบเตย กะทิ น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ก็เรียบร้อยเลย ทำกินได้นะคะ มาค่ะ ยั่วๆ เลย แม่โจ้ขอชิมเบิ่งสักหนึ่งคำ อร่อย แซ่บมากค่ะพี่น้อง แกงบวดมันเทศเนาะค่ะ หรือว่าของหวาน แกงบวดมันเทศแซ่บๆ เนาะจ้ะ ทำกินเองเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาติดตามรับชมส่งกำลังใจเด้อค่ะ มื้อนี้กะพามาทำของหวานหรือขนมหวานเนาะค่ะเนาะ ทำกินในครอบครัวในครัวเรือนเฮาได้ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชมส่งกำลังแรงใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ พี่น้องขอบพระคุณมากมายค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย